ไอ้ตั๊กมันจะออกเนาะมันไม่ออกวะ
อาตักมีลูกกี่คน
คิดอยู่
น้องบัว
น้องบัว น้องบัว พิมพ์ไม่ใช่
น้องบัวคนเดียว
บัวคนเดียวเหรอไอ้ตั๊กเนี่ยนะ
อืม อืมพี่ตั้มมีลูกกี่คน
เอาเหรอ ใครนะ
พี่ตั้ม
ตั้ม เฮ้ย
ลูกพี่ตั้มลูกพี่ตั้ม
อันไหนลูกพี่ตั้มกำลังคิดอยู่ ทำไมคิดไม่ออก
ตะกี้บอกไปแล้ว
เออลืมอีกแล้ว
หญิงคนชายคน
หญิงคนชายคนพี่ตั้ม หญิงคนชายคน หญิง ชายชื่ออะไร ไม่ได้นะลูกจ๋า
หันไปดูข้างหลังเนี้ย
เดี๋ยวมันหายไปเลยอะไม่ อะไร
คนไหนลูกพี่ตั้ม
ลูกพี่ตั้มเหรอ คนนี้
ชื่ออะไร
ภูผา
อืม
อันนี้ เออ ภูผากับ คนนี้
ชื่ออะไร
ชื่อหลานก็ยังไม่ได้แล้วลูกเอ้ย นะมาอ่านกันนะภาษาอังกฤษ
เท้าไปเท้าอย่างนั้นเดี๋ยวก็เจ็บเธอ
ทำไมอันนี้ตั้งให้เจ็บ อะไรวะ พิมพ์ชนก
อืมสรุปนี้พี่ตั้มมีลูกกี่คน
สองคน
ชื่ออะไรกับชื่ออะไร
พิมพ์ชนกกับภูผา
แล้วคนกลางลูกใคร
คนกลาง อันนี้บัวใช่หรือเปล่า
อืม
ใช่ป่ะ
บัวลูกใคร
น้องบัว อันนี้ของพี่ตั้ม อันนี้ของไอ้ตั๊ก
อืม
ใช่ป่ะ
อืมแล้วตาลล่ะตาลมีลูกกี่คนอ่ะนั่งลงนั่งลง
ไอ้ตาล ไอ้ตาลมีลูกสามคน
อ่ามีชื่ออะไรบ้าง
อะไรวะ อะไรเรย่า
อืม
มีนา
อืม
สามคนสามผู้หญิง
อืม
มีนา เรย่า เรย่ามีนา ใครวะอีกคนหนึ่ง ตัว
ตัวแรกตัววาย
ยานิ
อืม
ยานิมีนาแอนเรยา
อืม
มันต้องท่องอย่างนี้ขอบใจที่ช่วยแม่หน่อยนึงสมองมันไม่ไหวจริงๆลูก นึกชื่อ